ส่วนใครคิดถึงสาวคนนี้ชิงชิงคริษฐาอดใจรอกันก่อนนะคะกับผลงานละครเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเพชรซึ่งก่อนหน้านี้มีบางเพจในโซเชียลลงโพสต์ว่าแฟนๆอยากเห็นชิงชิง comeback มาเล่นละครพื้นบ้านอีกครั้งหลังจากที่ตอนนี้ปูเป้เกษรินและกุ๊กกิ๊กกชกรหวนกลับมาเล่นละครพื้นบ้านในเรื่องแม่ปลาบูงานนี้ไปเจอสาวชิงชิงเจ้าตัวบอกว่าคิดถึงการเล่นละครพื้นบ้านเหมือนกันคิดถึงบรรยากาศในการถ่ายทำและอยากใส่ชุดไทยเล่นละครด้วย
เฮ้ยก็อยากเล่นนะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้วจริงๆ น่าจะมีเกือบ10ได้อยู่นะ ที่แบบไม่ได้เล่นเลย คิดถึงดีใจดีใจที่แฟนๆยังแบบนึกถึงอยู่ตอนนั้นก็น่าจะแบบ 18 19อะไรอย่างเงี้ยเพิ่งเข้าวงการ ปูเป้ เราก็ว่างนะคะ พี่หลอดพี่หลุยคุณลุงว่างค่ะ จริงๆแบบให้ไป ตอนสองตอนก็ได้ รับเชิญใช่ เราก็คือเติบโตมาได้เพราะแก้วหน้าม้าศรียกุมาร และเทพสามฤดู อันนั้นก็จะมีโอกาสได้พูดแบบเหมือนพูดคำราชาศัพท์ แล้วก็มีโอกาสได้แต่งชุดไทยสวยๆ ก็จะแต่งธรรมดาใส่ผ้าถุงอะไรอย่างก็มีค่ะ ก็อยากขอบคุณแฟนๆ ที่ยังคิดถึงนึกถึง แล้วก็อยากให้เราแบบกลับไปเล่นค่ะ ก็มีโอกาสก็อยากกลับไปเล่นค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ